มันเป็นนักสังเกตนะ นักสังเกตวิจัยอารมณ์นะ อ่า อย่างเช่นเราเดินขึ้นเขามานะ ไอ้ด้วยความเหนื่อยนะ ความเหนื่อยนะ เราเดินขึ้นเขานะ ในความเหนื่อยนั้นเราก็ เราก็จะวิจัยอารมณ์นั่นนะ ว่าหัวใจก็จะเต้นรุนแรง ธาตุลมก็สั่นสะเทือน มีความบีบคั้นข้างใน มีความตึงแน่นขึ้น เวทนาก็เปลี่ยนแปลงรุนแรงขึ้น สังขารก็ปรุงแต่ง เหนื่อยก็เหนื่อย เหนื่อย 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 เหนื่อยนะ เหนื่อย เหนื่อยเพราะสังขาร เพราะปรุงแต่งนะ ไม่ใช่เหนื่อยธรรมดานะ เหนื่อยเพราะเรามีตัวตนผู้เหนื่อย ไม่ใช่แค่ว่าเหนื่อย คืออาการเหนื่อยของกาย สังขารนะ ปรุงอาการกายนั้น ปรุงกายนะ ปรุงรูป ปรุงเวทนานะ ปรุงสัญญา แล้วก็ปรุงสังขาร ปรุงวิญญาณนะ ปรุงจิต ก็หมายว่ารู้สึกเหนื่อยมาก มาก มากกว่าความเป็นจริง อ่ะ เราก็ หมั่นระลึกรู้อารมณ์นั้น วิจัยอารมณ์นั้นนะ เราก็จะเห็นว่า อ้าว อันนี้กายเหนื่อยใจไม่เหนื่อย อันนี้เป็นความปรุงแต่งเป็นอุปทานนะ อันนี้จิตเรากำลังเพ่ง ด้วยความเหนื่อยเราก็เพ่งอารมณ์ เพ่งบังคับนะ เพ่งอารมณ์ ก็รู้สึกว่าจิตกำลังเพ่งอารมณ์ ก็วิจัยลงไป เห็นความเกิดดับนะ ของ ของอารมณ์นะ ของรูปนามปัจจุบันนั้น ของอารมณ์ อย่างนี้เราก็จะเข้าใจนะ มีความหิวด้วยเหมือนกันนะ หิวตอนเย็น หิว ความง่วงนะ ความง่วง อันนี้เราเป็นผู้ง่วง หรือ ความง่วงนั้นไม่ใช่เรา เราเป็นผู้ดูความง่วง ก็มีธาตุอะไรปรากฏ อย่างน้อยก็มีธาตุลม ธาตุน้ำ ในความง่วงนั้น เวทนา เป็นทุกข์ สัญญาหมายรู้ เวทนานั้น แล้วก็ จิตของเราที่ กำลังจม จมอยู่ในความง่วง หลงอยู่ในความง่วง ก็วิจัยอารมณ์อย่างเงี้ยนะ แล้วมันจิตมันแยก มันสามารถจะแยก อุปทานออกมานะ มันละอุปทานได้ คือละตัวตน เหลือแต่จิตกับความง่วง แต่มันไม่ครอบงำจิต เพราะเราไม่ได้มีตัวตนในความง่วงนั้น